สวัสดีครับ อันนี้ก็ติดยางขอบประตูของนาวาร่านะครับ นาวาร่าแคปครับผม อันนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ การติดตั้งก็คือเราแกะกาบตัวนี้ออกนะครับ แล้วมันก็จะสามารถ ดึงยางเดิมออก อันนี้เป็นยางเดิมนะครับ ยางเดิมจะแบนแบบนี้ครับนี่ ยางนวมจะแบนนะครับ แต่ยางที่เราใส่เข้าไปใหม่ นวมมันจะโป่งจะใหญ่กว่าเดิมนะครับนี่ครับนวมมัน จะทำให้ปิดประตูแน่นขึ้นนะครับ พอติดตั้งเสร็จก็เข้ารูปเดิมนะครับ รูปเดิมเลย เข้ารูปสวยนะครับ ยางที่เราเปลี่ยนจะเป็นยางตัวนี้ครับ ยางที่ติดอยู่กับตัวรถนะครับ ส่วนยางที่อยู่ในประตูอันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นาวาร่าเราติดอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับ นาวาร่าแคป ร้านอยู่ในตลาดศรีวลีพลาซ่านะครับ ซอยวัดศรีวลีน้อย ถนนบางนาตราดกม 18 นะครับอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ หรือลูกค้าท่านใดจะให้ไปติดตั้งนอกสถานที่เราก็ไปติดให้ด้วยนะครับ แต่เราจะบวกราคาค่าเดินทางเพิ่มนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ